บทที่ สิบสี่ เหตุผลที่ร่วมต่อสู้ คุณสมบัติที่เรียกว่าเพื่อนร่วมรบ
เล่นเข้ามาทักทายผมถึงในโบสถ์ก็แสดงว่า คงจะมั่นใจในพลังของตนเองมากแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็กระหายการฆ่าจนผิดสังเกตครับ
เมล็ดพันธุ์ดีหรือเมล็ดพันธุ์ไม่ดีนั้น เราไม่มีทางรู้ได้จนกว่าจะแตกช่อออกดอกสินะ
ครับ จะให้ขับไล่ผู้ที่เข้ามาสอบบิชอปอย่างเป็นทางการ เพราะเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ พวกเราจะยื่นมือเข้าไปก็คงจะ
<laughs> ให้มันแหวกว่ายตามใจชอบไปเถอะ ถ้าวิกฤตขึ้นมาฉันจัดการเอง อะไรกันหืม ฉันจะคอยปกป้องให้เอง
เข้าไปนะคะอ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อ้าย
นี่เป็นเวลาเข้านอนนะคะ
ถ้านอนดึกเดี๋ยวจะส่งผลถึงการฝึกในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
คืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีก็แล้วกันนะคะ
อวยพรครับฝันดีแน่เลย
ไปแล้วแหมซิสเตอร์โรซาลีน่ารักอ่ะ
ซิสเตอร์ริเบลน่ากลัวน่ากลัว
ไม่หยอกเลย
แฮป
ผมแล้ว
มีปัญหาเหรอ
เฮ้ยไม่มีปัญหาครับนอนแล้วครับ
เฮ้ย จริงๆเลยจะรอดไหมนะพวกผู้เข้าสอบปีนี้เนี่ย
อีกไม่กี่ปีในบรรดาพวกเขาอาจจะมีคนที่ถูกขัดเกลาจนเป็นบิชอปที่น่านับถือก็ได้นะคะ
จะแน่เหรอ รู้สึกมาตรฐานจะลดลงทุกปีเลยนะ
ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะซิสเตอร์ลิเบล อย่างท่านฟราวเองก็ยังเป็นซะอย่างนั้นเลยนะคะ
เอ๊ะ
นั่นมันก็จริงนะ
เฮ้ยหนวกหูนะ ถึงจะทำแบบนั้นน่ะเจ้านายก็ไม่กลับมาหรอกนะ ปะโถเอ้ย ดื่มนมหน่อยไหมล่ะ มาเฮ้ย นี่แก ใจดีด้วยหน่อยเอาใหญ่ชนะฮะ นี่เป็นห่วงเจ้านั่นขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ทั้งคนที่เราเรียกเขาว่าฟาเธอร์ ทั้งฟราว เพราะอะไรถึงบอกว่าจะปกป้องเรา ดีแน่เหรอ จะเชื่อได้จริงๆเหรอ
มาสิ คืนนี้ก็ไม่ฝึกพิเศษนะครับ
ครับ
วันนี้จะฝึกพลังจิตของเทโตะคุงกันนะครับ จากการฝึกพิเศษเมื่อวาน เธอได้ทำบาโกลุสอันที่สองหักไปแล้วนะครับ
เออ
ไซฟอนของเธอมีพลังสูงที่จุดระเบิดฉับพลันครับ
เพราะที่ผ่านมาถูกบังคับให้ใช้ความสามารถในการฆ่าศัตรูในเวลาสั้นๆงั้นสินะ
แต่ว่าสิ่งสำคัญในการควบคุมบาโกลุสนั้น คือต้องรักษาความแข็งแกร่งของจิตใจให้คงที่ให้ได้นะครับ ก่อนอื่นก็จะขอให้ไปวิ่งรอบๆโบสถ์ดูก่อนนะครับ
วิ่งเหรอ ทำแค่นั้นจะพอเหรอ
ก็ไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ แต่จะโยงไปสู่การพัฒนาจิต ที่ต้องเอาชนะตนเองโดยการอดทนต่อความเจ็บปวดให้ได้ครับ
คุณคาสเตอร์
ผมได้เตรียมผู้ช่วยขั้นเทพมาเพื่อเทโตะคุงโดยเฉพาะเชียวนะครับ
เยอะกว่าเดิมอีกอย่างกับฝันไปเลย
ถ้าวิ่งแข่งกับพวกเขาแล้วไม่เป็นที่โหลแล้วก็ฝึกพิเศษวันนี้ถือว่าจบเลยนะครับ
อารัมภบทว่าผมจะแพ้แต่แรกเลยเหรอ
นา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 
นา อย่าเข้ามานะ จะว่าไปฟราวตัวจริงล่ะ
เขาน่ะตอนกลางคืนจะยิ่งยุ่งนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะสร้างลู่วิ่งให้เทโตะคุงแล้วนะครับ
แค่วิ่งไปบนนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ว่า พอเหยียบปุ๊บจะถูกดีดไปไกลสองเมตรระวังตัวด้วยนะครับ
ไม่บอกพรุ่งนี้เลยเล่า งั้นก็ต้องวิ่งไปกางกรอบป้องกันให้คงที่ไปตลอดสินะ
<laughs> เดาเก่งนี่ครับ ถ้างั้นก็เตรียมตัวระวังไป
โอ้ยเร็วจังเลย เฮ้ย
เด็กเลือดร้อนจะกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สินะครับ เอาละจะเป็นยังไง ก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วเกิน
นั่นมัน
โอ้ไปแล้ว
ชีวิตคนเราไม่ได้ราบเรียบเสมอไปหรอกนะครับ
โถ่เอ้ย
เตรียมตัวระวังไป
เห็นได้ยิ้มๆแต่โหดชะมัดเลย
ท่านคุโรยูริเป็นโอกาสแล้วครับ
ป้องกันซะสมบูรณ์แบบเลยอะแถมผู้คุ้มกันก็เยอะเกิน รีบร้อนโอกาสชนะจะหลุดลอยนะฮารุเซะ
เอ้ย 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 เออเออ <laughs> โทษทีที่ทิ้งนายเอาไว้อะ
เป็นเด็กประถมแท้ๆไปทำอะไรจนดึกดื่น นั่นมัน ตาประทับของพวกทาสที่ใช้ต่อสู้นี่ ถึงว่าทำไมพลังไซฟอนถึงได้มากมายนัก ที่เคยบอกไปว่าเจ้านั่นเป็นเด็กประถม แต่คงเป็นว่า โรงเรียนประถมก็ไม่เคยได้เข้าด้วยซ้ำ
เอออ๋อโทษทีนะ ทำนายตื่นแล้วเหรอ
เจ้านั่นน่ะ ตอนที่นายไม่อยู่เนี่ยไม่ยอมสงบเลยลำบากแทบแย่นะ
ก็เจ้านี่เป็นเพื่อนซีของฉันที่กลับชาติมาเกิดเออ ไม่ไม่จำเป็นต้องมาเชื่อฉันก็ได้นะ
มันเหมือนเป็นพี่น้องของนายเลยนะเจ้านั่นน่ะ
เออ ใช่ไหม ที่ฉันมาสมัครสอบก็เพื่อเจ้านี่ละ
อ๋อ เหตุผลนั่นเหรอ
อ่ะ มิคาเงะน่ะเป็นเพื่อนซีคนแรกที่ยื่นมือให้ฉันไงล่ะ
ครั้งแรก ที่ได้พบกับนาย ขอโทษด้วยที่ทำเสียมารยาท
อ๋อ ฉันเองก็พูดไม่ดีถึงครอบครัวของนายขอโทษนะ นายน่ะเป็นถึงคุณหนูของตระกูลโอ๊คแท้ๆทำไมถึงมาสอบบิชอปล่ะ
จริงๆแล้ว สาเหตุ มันเริ่มมาจากคราวที่ท่านแม่ถูกคอครอบงำ ท่านพ่อฮะ ตอนนี้ท่านบิชอปลาดตระเวนของโบสถ์บาบูอยู่ที่เมืองนี้ครับ ถ้าไปขอร้องท่านผู้นั้นท่านแม่จะต้องอะ
เจ้าลูกโง่ คนในตระกูลโอ๊คที่สูงศักดิ์เอเรื่องจะถูกคอสิงสู่น่ะไม่มีทางเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว
กลัวชื่อเสียงตระกูลจะแปดเปื้อน ท่านแม่เลยต้องถูกขังไว้แต่ในห้อง พระผู้เป็นเจ้าฮะ ได้โปรดช่วยท่านแม่ด้วยเถิดนะครับ นี่เรา เผลอหลับไปเมื่อไหร่เนี่ย ฮะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ ดูแลแม่ให้ดีๆด้วยล่ะ
ฮะ ท่านแม่ หายไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับเออคือคือคือคุณ ไม่อยู่แล้ว ต้องเป็น พระเจ้าแน่ๆที่ช่วยทำให้คำอธิษฐานของเราเป็นจริงอะ นอกจากทหารกับนักการเมืองแล้วจะไม่เป็นที่ยอมรับในฐานะตระกูลโอ๊ก แต่ว่า ฉันจะไม่ก้าวไปบนเส้นทางเดียวกับท่านพ่อเด็ดขาด คนคนนั้นคือบิชอปฟราวน์ ดูเหมือนบิชอปฟราวจะจำฉันไม่ได้แต่ว่า ฉันอยากจะทำประโยชน์ ให้กับใครๆเหมือนท่านผู้นั้นแม้เล็กน้อยก็ยังดี
หาคุเรนี่สุดยอดเลย ออกจากบ้านเพราะมีเป้าหมายของตัวเองแล้วก็เดินไปยังเส้นทางที่ตัวเองเลือกอ่ะ
เออ เออ
อืมฮะ
ต้องรีบนอนไวๆเดี๋ยวไม่ดีต่อร่างกายนะ ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์
โอ้
เฮ้ย
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อ๋อ
จะให้บากูลูสที่โปรเขาใช้กันนะครับ ลองใช้กับตุ๊กตาพวกนั้นดูสิครับ
ดีเลย เฮ้ย
นั่นเป็นรูปทรงพื้นฐานครับ ลองยิงออกไปดูสิครับ
พุ่งออกไปโดนตรงๆเป็นครั้งแรก
การจะควบคุมบากูลุสนั่นให้ได้จริงๆคงจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าการให้ฝืนขีดจำกัดของร่างกายนั้น สำหรับเทโตะคุงควรจะไม่เป็นเรื่องที่สูญเปล่า ถ้าไม่รังเกียจคุณตรงนั้น จะมาฝึกด้วยกันไหมล่ะครับ
ผมเห็นว่าเจ้านี่มาดูเหงาๆเลยพามาส่งให้เท่านั้นนะครับ
อ๋อ
อุตส่าห์ช่วยอยู่เป็นเพื่อนพวกเราฝึก เป็นท่านบิชอปที่ใจดีจัง
อ๋อ ชื่อว่าคุณคาสเตอร์น่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เคโตะ เดอะ
ฮาคุเรน
เดอะ
ฮาคุเรน
เคโตะ
เกาะให้แน่นล่ะเจ้าเปียก ย่า
ปรากฏตัวแล้วล่ะครับ
อืม ตรงตามที่ท่านอายานามิบอกมาทุกอย่างเลยล่ะ เจอจนได้นะเซเฮ
จู่ๆมันก็จู่โจมเข้ามา เจ้านี่มันอะไรกันน่ะ
เจ้านี่มันคือวาลส์ เป็นสภาพของคนที่ถูกคอทำคำอธิษฐานสามประการให้เป็นจริงแล้วยังไงล่ะ อ๋อ หมอนี่มัน อัลโดที่เพิ่งถูกฆ่าตายที่โบสถ์เมื่อวันก่อนนี่
เออฮะ ฮาคุเรนล่ะ เออโล่งอกไปทีปลอดภัยสินะ ขอบคุณนะ ฟราวเออ
ไอ้คนฆ่าพวกพ้องเดียวกัน
ชิ หนีไปได้เหรอ
ต้องต้องขออภัยด้วยครับ
เรื่องที่ศพอาโดหายไปทำไมถึงปิดเงียบไว้
เออเพราะว่าศพของนักโทษคงไม่มีใครมารับไปอยู่แล้วเลยไม่ได้รายงาน
ปกติคนเฝ้าโรงเก็บศพต้องมีสามคนนี่ และที่เหลืออีกสองคนไปไหนซะล่ะ
เพราะกลัวเรื่องที่อัลโดถูกพระเจ้าลงโทษเลยหนีออกจากโบสถ์ไปกันหมดแล้วนะครับ
หนีไปแล้วเหรอ
พวกโง่ทั้งนั้นนะครับ คนที่ฆ่าคนตายอย่างพวกเราที่ที่จะให้หนีไปพึ่งได้ มีแต่ที่โบสถ์แท้ๆ
คอที่ได้ดวงวิญญาณที่ใช้แลกเปลี่ยนกับการทำคำอธิษฐานสามประการให้เป็นจริงจะยึดครองร่างเปล่าๆนั้นและพัฒนาไปเป็นวาลส์และสร้างร่างที่เป็นตัวตนขึ้นโดยใช้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่มีตัวตนอยู่บนโลกเป็นสื่อเพื่อโจมตีมนุษย์นะครับ
แต่ว่าอัลโดไม่ได้ถูกขอเข้าครอบงำอะไรเลยนี่นะ ก็หมายความว่า เหตุการณ์ครั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมีวาไฟเข้ามาเกี่ยว
วาไฟผู้ใช้มนต์ดำเหรอ
ไม่จริง
ระยะนี้พบคอจำนวนมากบินเข้ามาแต่แถวบริเวณโบสถ์ครับอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงลางร้ายก็ได้หรือว่าคำพยากรณ์โบราณจะ
พูดมากไปแล้ว เป็นกฎว่าผู้ที่ใช้มนต์ดำจะต้องชดใช้สิ่งที่ทำด้วยความตายอย่างแน่นอน แย่แล้วสิ สาเหตุอาจมีแค่อย่างเดียว คนที่รู้เรื่องดวงเนตรแห่งมิคาเอลมีแค่พวกเราสามคนพระสันตะปาปาและก็อาร์คบิชอปจิโอ ตอนนี้จะให้ข้อมูลล่วงรู้ไปถึงบิชอปท่านอื่นไม่ได้
แต่ว่าถ้าเทโตคุงเป็นเป้าหมายก็ยังมีวิธีอื่นที่ไม่ต้องจงใจฆ่าอัลโดอยู่ด้วยนี่นา
วาไฟงั้นเหรอกำลัง วางแผนอะไรอยู่